กริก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 มาแล้วครับ
พันกันมาอีก
พันกันมาอีก เอา พันกันอีก
มีน้ำหนักด้วย
มีน้ำหนักอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว หาอันนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เย็น เย็น เบ็ดเราใหญ่อยู่ เบ็ดเราใหญ่อยู่
โอ้ย ห่าเอ้ย ตายแล้ว
อะไร
เรียบร้อย
โอ้ย ยังอยู่ ยัง มันพันกันนะ
พันกันบ่ นึกว่าหลุด ไหน ไหน
ไอ้คันนู้นก็กินบ่
เอ๊ะ
นี่ คันนั้นก็กินอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ไหน
นี่ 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 นี่เห็นไหมตัวมันนี่
โอ้ นี่
มันไม่ได้ติดกันที่ไหน
ปลานิล
ปลานิล
โอ้ ปลานิล ปลานิล
ปลาอะไร
ปลานิล ลงมาได้มั้ยนะ รองเท้าผ้าใบดิ
มันเกาะมาสองตะกร้อเลย
โอ้ สองตะกร้อ
สายก็ไม่ได้เช็คนะ มันทิ้งไว้นานเบ็ดน่ะ มันกลัวมัน
สุดจัด